มอเตอร์บัสเลส750 วัตต์ 36 โวลต์ ปั้มชัก 2 นิ้ว แต่ทำท่อดูดน่าจะนิ้วครึ่งนะ น่าจะเปลี่ยนอยู่ นิ้วครึ่ง แล้วก็ท่อออก 2 นิ้ว แผงสามแผง แผงสามแผง 330 วัตต์ 35 โวลต์ 36 โวลต์ ต่อขนานกันสามแผง เนี่ยมาขับมอเตอร์บัสเลสตัวนี้ มอเตอร์บัสเลส 750 วัตต์ 36 โวลต์ กับแผงโซล่าสามแผง แรงเลยครับ ตอนนี้มาที่ชาร์จอยู่ที่ 5.3 แอมป์นะครับ แผงเดียว แผงเดียว 330 วัตต์ 36 โวลต์ ชาร์จในระบบ 24 โวลต์ แผงเดียวหรือสามแผงถึงสามแผงก็ได้นะครับ ต่อขนาน ก็แบตสองลูก แบตสองลูกจะต่อกันแบบ แบตสองลูกต่ออนุกรมเป็น 24 โวลต์ เป็นระบบ 24 โวลต์ แต่ตอนนี้มันชาร์จได้อยู่ที่ 5 แอมป์ เพราะมันมีอยู่แผงเดียว เดี๋ยวต้องหาแผงมาเพิ่มนะครับ ให้มันได้สองแผงก็ได้ สามแผงก็ยิ่งดี ระบบ 24 โวลต์ไฟบ้านขนาดใหญ่ ขนาดย่อมเลย ใช้ได้เลย มีเบรกเกอร์ DC แล้วก็มีตัวกันฟ้าผ่า แล้วก็ล่างก็มีเบรกเกอร์ AC ตัดอีกทีหนึ่ง จะตัดกันเข้าระบบ กันไฟช็อตเข้าระบบ ตอนนี้มันยังไม่เที่ยงนะครับ ประมาณ 9 โมง กระแสชาร์จอยู่ที่แผงเดียวนะ แผงเดียวอยู่ที่ 5 แอมป์กว่าๆ